สวัสดีครับผมก็ สวัสดีทุกคนที่ดูอยู่ในตอนนี้ครับผม วันนี้เราก็จะมาสอนเออการเล่นเกม Cuisine Royale นะผม เบื้องต้นนะผมก็จะมีหน้าเมนูแบบนี้นะผม ระบบตัวเกมก็จะมี solo duo แล้วก็ squad นะผมแล้วมีระบบ quest ให้ทำด้วยนะผม เพื่อเรานำไปแลกรางวัลนะผมนี่นะผม อ่ะเกมนี้ผมจะมี customization นะผมอ่าอ่านผิดก็ขออภัยขอโทษด้วยนะผม ก็จะมีระบบหมวกนะผมมีพวกใส่ชุดอะไรมากมายนะผม ก็ไปยิ่งไปกว่านั้นผมคือยันนะผม เป็นแบบคำสาปอะไรพวกนี้นะผมมี อ่าการเสกของหรือ อ่าทำให้ reload เร็วก็น้ำท่วมก็มีนะผม แล้วก็ทำให้พื้นผิว อ่าแรงดึงดูดมันน้อยลงนะผม มีเยอะนะผม นี่นะผมแล้วก็มีวิทยุด้วยมีบ็อกเซอร์นะผมบ็อกเซอร์นะผมก็จะ อ่าเพิ่ม ยังไงล่ะเพิ่ม stack นะผมคล้ายๆว่ามันเป็นพลังเสริมนะครับผม ก็สมมุติถ้าเราใส่ไอ้ที่เหมือนผมใส่นะที่เป็นรูปอาหารนะถ้าเราใส่แล้วเวลาเรากินอาหารเราก็จะได้ soul เพิ่มนะผม soul soul คือพลังนะผมที่เราจะไปใช้ในท่าไม้ตายนะผม แต่ละตัวละครนะผมจะมีท่าไม้ตายของเอ่อ ของแต่ละตัวแตกต่างกันไปนะผม ยกตัวอย่างเช่นตัวผู้ชายนะผมก็จะกลายร่างเป็นเอ่อประมาณว่าเป็น ยังไงล่ะสัตว์ป่านะผมแต่ก็ยังเป็นตัวเราแค่วิ่งเร็วแล้วก็มีพลังเหนือมนุษย์เหมือน The Hulk อะแล้วมันวิ่งเร็วนะผมสำหรับตัวผู้หญิงนะฮะก็คือหยุดเวลานั่นเองนะผม สำหรับเราอ่ะจะเห็นเอ่อเป็นภาพแบบ slow motion นะผมเหมือน The Matrix อะ อารมณ์เหมือนแบบเกมอะไรนะของ Rockstar ไอ้เกม Max Payne อะเออแบบนั้นเลยนะผม แต่ player player อื่นนะผมก็จะเห็นเราวิ่งขยับตัวเร็วนะผมสำหรับตอนหยุดเวลานะแล้วก็ตัวต่อมานะผมเป็นผู้ชายเหมือนกันแต่เป็นคล้ายๆกับหมอผีนะผม ก็ความสามารถมันก็คือหายตัวนะผมล่องหนนั่นเอง แต่ข้อเสียของมันคือคนอื่นยังได้ยินเสียงฝีเท้าเรานะผมแล้วก็แต่ก่อนนะก่อนอัปเดตนะมันอยู่นอกวงอะ เลือดมันจะไม่ลดเลยนะผมแต่ตอนนี้อัปเดตคืออยู่นอกวงแล้ว เวลาเราหายตัวแบบนี้เลือดก็ลดตามปกตินะผม อ่ามันก็แค่แบบยังไงล่ะ ก่อนมันจะ หมดเวลาหายตัวมันก็จะมีการ delay นะผมคล้ายๆแบบเหมือน เหมือนเคยดูละครแบบอันนี้ไหม <laughs> อธิบายยังไงวะมันจะ delay อ่ะเออมันต้องใช้เวลาสักประมาณหนึ่งวิอ่ะค่อยกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แต่ ในเวลาหนึ่งวิตรงนั้นอ่ะคนอื่นจะเห็นเราเนอะผมจะเป็นเห็นเป็นแบบควันแดงๆ อ่าจะปรากฏควันแดงๆเหมือนเรากำลังจะ มาอยู่ในสภาวะปกตินะผมงงไหม <laughs> ก็ไม่งงนะ แล้วก็ตัวที่สี่นะผมเป็นผู้ชายเหมือนกัน แล้วก็ความสามารถมันก็คือใช้ ขวานเอ้ยใช้ค้อนนะผมเหมือนทอ บินขึ้นฟ้านะผมแล้วก็ทุบลงมาข้างล่างนะผม เวลาเราบินขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราก็จะเห็นศัตรูนะผมเป็นสีฟ้าๆนะผมเป็นแบบ ยังไงล่ะ อ่าเหมือนโปรโมงอ่ะเออประมาณนั้นนะผม แล้วก็เราทุบลงดินแล้วใช่ไหมถ้าโดนศัตรูแล้วก็จะเห็นศัตรูเป็นตัวฟ้าๆนะผม มันทำให้อ่ามองเห็นศัตรูได้ง่ายนะผมอ่ะตัวที่สี่เอ้ยตัวที่ห้านะผมเป็นผู้หญิงนะผม ตัวนี้บอกเลยว่าคนนิยมฮิตมากนะผม นั่นก็คือความสามารถมัน สามารถบิงได้นะผมอ่ะฟังไม่ผิดนะผมบิงนะผม ความสามารถมันเอ่อบิงหนึ่งบิงได้สี่ครั้งนะผม มันก็จะเป็นกด เปิด skill นะผมแล้วก็ blink ได้สี่ครั้งนะฮะแล้วก็มันจะมี cooldown เอ่ออะไรสักอย่างด้วยนะผมอ่ะแต่ละตัวมันก็มี cooldown ทุกตัวนั่นแหละครับผม แต่ผมชอบทอนะ เวลาเล่นแบบ squad อ่ะคือเป็นตัวเปิดให้เพื่อนได้ไง แต่ตัวนี้น่าจะเล่น เอ่อประมาณ support ให้เพื่อนนะผม แล้วก็ตัวนี้คือหยุดเวลาสายบูนะผมไอ้นี่ก็คือแบบ เอ่อสายแอบสายลอยนะผมก็คือเวลาเขาบวกชุลมุนอยู่แล้วก็แปลงร่างไปทุบหลังเขาแบบเนี้ยเอออันนี้คือ combo นะผม สำหรับตัวนี้ก็คือเหมือนกันนะผมสายลอยเหมือนกันนะเหมือนกับตัวที่เอ่อตัวที่หนึ่งนะผมลอยเหมือนกันลอยลอยก็คือวิ่งไปข้างหลังเขาแล้วก็ เวลาเขาบวกกันอยู่ใช่ไหมช่วงชุลมุนอ่ะแล้วก็เอ่อกลับมาในสภาวะปกตินะผมยกเลิกการหายตัวแล้วก็ยิงข้างหลังเขา นะผมเกรียนมากเกรียนมาก อ่ะอันนี้ผมก็อธิบายยังไม่หมดนะผมอธิบายก็คือ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่อันต่อมาก็คือเอ่อ อะไรนะเขาอ่านว่าอะไรเนี่ย gadget นะผม <laughs> เก็ต gadget นะผมก็จะมีวิทยุนะผมอ่ะผมปกติมันก็ไม่มีนะผมมันก็เป็นแบบนี้ เวลาเราสวมใส่ก็จะประมาณนี้ผมเดี๋ยวมันหันซ้ายหันขวาไม่ได้วะก็จะสามารถเปิดเพลงได้ด้วยนะอันเนี้ย แล้วก็หนักด้วยนะ <laughs> มันทำให้เราวิ่งช้าลงด้วยนะผมแล้วก็ tombstone นะผมคือป้ายหลุมศพเวลาเราตายนะผมเอ่อถ้าศัตรูมาตีแล้วก็ได้พลัง soul ไปนะผมปกติ ตัวผู้ชายก็จะใช้ประมาณร้อย soul นะผมอันนี้คือผมอธิบายย้อนหลังนะผมเพราะว่าผมลืมอธิบายไปผู้หญิงก็ใช้ประมาณหนึ่งร้อยเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้น่าจะแปดสิบแล้วก็ทอก็น่าจะแปดสิบนะผม ส่วนผู้หญิง แปดสิบหกสิบนี่แหละผมผมก็จำไม่ค่อยได้นะคือผมยังไม่เล่นด้วยไงระบบต่อมาก็คือระบบสัตว์เลี้ยงนะผมเห็นไหม เห็นไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะอันนี้คือนกนะผมอันนี้คือยุง เห็นไหม ก็จะมีนะผมก็ประดับสวยๆนะผมก็ไม่ช่วยอะไรนะแล้วก็ท่าทางนะผม ดูนะผมอันนี้คือตอนนี้ผมได้มาถึงตอนนี้แล้วตอน <laughs> ตอนนี้ เนี่ยเห็นไหมแล้วมันสาธิตไม่ได้เหรอมันรีวิวไม่ได้เหรอ แล้วก็ผมระบบ weapon นะผมก็คือมีแต่ พวกอาวุธระยะประชิดนะผมนั่นคือมีดนะผมเนี่ย ก็จะมีมีดนะผมปกติมีดก็ อ่ามีดยาวนะผม อันนี้คือสับครั้งเดียวตายเลยนะ ถ้าไม่มีเกราะถ้าไม่มีอะไรนะ ค้อนก็เหมือนกันนะผม อ่ะ อันนี้มันก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวระบบนี้เวิร์กช็อปเดี๋ยวผมอธิบายให้นะผม ตรงนี้ คือเราสามารถ เอ่อทำภารกิจได้นะผม แล้วก็พวก สีม่วงๆคือระดับ epic นะผม สีฟ้าคือ rare นะฮะ สำหรับระบบ เอ้ยสำหรับพวก epic เนี่ย เอ่อ อาจจะได้เติมนะผม เพื่อทำภารกิจแล้วก็ได้รับนะฮะ Inventory นะผม เอ้ย Inventory นะผมคือช่องระบบเก็บของนะผม นี่นะผม แล้วก็จะมีเห็นอะไรหลายๆอย่างนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะผม อันนี้คือ อ่าผมซื้อ season pass นะผม เนี่ย เวลาเราซื้อแล้วนะผมก็จะเป็นสมุดมาแบบนี้เพื่อยืนยันว่าเรา อ่าซื้อแล้วนะผมหรือแบบยังไงวะ เวลาเราซื้อแล้วจะได้สมุดมานะผมเพื่อปลดล็อกอ่าภารกิจอื่นๆด้วยนะผมภารกิจแบบพรีเมียมนะภารกิจที่มันเติมอะ เอานะผมก็ระบบต่อมาคือเวิร์กช็อปนะผมนะผมอันนี้คือซื้อปลดล็อกเอาแต่ละอย่างนะผมใช้ตังค์ตรงนี้นะผมตังค์ที่มันเป็นแบงก์อะ แล้วก็สามารถเลือกปลดได้นะผมปลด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 มาปลดมาเรื่อยๆนะผมมันก็จะมีไอเทมต่างๆนะผมเนี่ย พวกนี้นะฮะอันนี้คือยันนะผมยันซอมบี้นะผมก็คือเรียก เอ่อเรียกซอมบี้ออกมาได้นะผมเนี่ยอันนี้คือพรีเมียมนะผมสำหรับคนที่ซื้อ season pass แล้วนะผมก็จะได้พวกนี้ อันนี้ผมก็ทำ อ่ามาถึงตรงนี้เองนะผมสำหรับใครที่งงหรือ อ่าเป็นยังไงก็ <laughs> คอมเมนต์คุยกันได้นะผม อันนี้คือ item shop นะผมก็คือเติมนะผมต้องเติม เติมตังอ่ะ ซื้อมงกุฎนะผมแล้วก็มาแลกของนะผมอ่ะอันนี้ก็คือมงกุฎอ่าสี่ร้อยเก้าสิบ มงกุฎสามารถแลกตังค์ได้หนึ่งร้อยแล้วก็เฮ้ยหนึ่งพันแล้วก็โบนัสอีกห้าร้อยนะผมก็จะเอามา ใช้ในส่วนนี้นะผม สำหรับคนที่สายฟรีก็ได้นะผมเกมนี้มันไม่เกี่ยงอยู่แล้วนะ ระบบต่อมานะผมก็คือ leaderboard นะผมนั่นคือการเก็บ season เก็บเอ่อเก็บ rank เก็บแต้มนะผมเหมือน Free Fire อ่ะเหมือนพวกเอ่ออะไรวะ พับ จี นะผมเป็นเก็บ rank เก็บแต้มนะผมอันนี้ผมก็อยู่ Diamond สูงสุดแล้วผมโซโล่นะดูโอผมก็อยู่บอลนะผมผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ squad นะผมผมก็อยู่ Silver นะผมผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เหมือนกัน ส่วนมากผมผมชอบอ่าโซโล่นะผมเพราะ เวลาเล่น squad หรือเล่นดูโอมันชุลมุนกันนะ ช่วงแบบ ยังไงล่ะ เออนั่นแหละ <laughs> ช่วงบวกกันอ่ะมันชุลมุนกันนะผมอ่ะผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะผมก็คือสำหรับใครที่สายฟรีนะผมอยากปลดล็อกตัวละครนะผมปกติมันมีให้สองตัวนะผม แต่อันนี้ผมปลดล็อกได้สองตัวแล้วผมแล้วก็ตัวตัวที่สามนะผมสำหรับใครที่อยากจะปลดล็อกสายฟรีนะผมก็คือทำภารกิจเอานะผมก็คือทำไดอารี่เอานะผมเฮ้ย challenge นะผม อ่านี่พวกภารกิจแบบนี้นะผมแล้วก็กด on reward แล้วก็กดรับของนะผม อ่าสำหรับตัวผู้หญิงตัวนี้ ไหนเออตัวนี้นะผมก็คือทำสี่สิบภารกิจนะผมแล้วก็ปลดล็อกแบบฟรีๆนะผมหรือสำหรับใครที่เติมนะผมก็จะมีแบบนี้มานะผมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแบบนี้เลยนะผมก็คือรับเพิ่มห้านะผมแบบ อ่าเราไม่ต้องไปทำภารกิจให้มันยุ่งยากนะผมแล้วก็รับห้าไปเลยก็ห้าแล้วก็ห้าแบบนี้นะผมสำหรับภารกิจในเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงแล้วก็มีง่ายด้วยนะผม Achievement ก็มีนะผมนี่ผมก็ค่อนข้าง ยากอยู่เหมือนกันนะผมกว่าจะทำครบแต่มันก็เนาะ Achievement เนาะมันก็แบบนี้แหละ Achieve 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 <laughs> เอออะไรเนี่ยเอาผมก็ถึงเวลาที่เราจะมาสาธิตกันแล้วนะผมผมขอเข้าโหมดฝึกซ้อมเพื่อการสาธิตเลยนะผม เอานะผมเราก็จะมาจำลองใน การเอ่อบวกกันนะผมคือสถานการณ์ในการยิงกันอะแบบบวกกันอยู่อะเดี๋ยวผมตอนนี้คือผมต้องหาอาวุธก่อน เอาแค่อาวุธพอเนาะเอาเครื่องแต่งกายไม่ต้องเอาพวกเกราะอะไรตอนนี้ผมขอใช้ปืนกลก็แล้วกันนะผมใช้ทอมสันนะฮะ ไม่รู้เป็นไรผมชอบปืนนี้อะ เอ้าทำไมเก็บไม่ได้วะ เอ้า เฮ้ยเก็บไม่ได้ทอมสันเก็บไม่ได้แต่ปืนอื่นเก็บได้หมายความว่าไงวะ อ่ะเอาปืนนี้ก็แล้วกันนะผม แล้วก็ลูกกระสุนอยู่ตรงไหนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอสาธิตสกาก็แล้วกันนะเออเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นะเอาเอาไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ยคืออะไรวะเอาไม่เป็นไรนะผมอันนี้คือการสาธิตเฉยๆนะผมแล้วก็กระสุนเราก็ ไม่รู้ว่ามันเอาตรงไหนนะอ่านะผมกระสุนก็อยู่ตรงนี้นะผมตรงหน้าเราตอนนี้ผมก็เก็บมาแล้ว แล้วก็ได้ปืนอะไรมาก็ไม่รู้นะผมตอนนี้เราเล่นปืนเอ่อ Browning นะผม Browning เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะสำหรับการยิงนะผมคลิกขวาหนึ่งครั้งก็จะเป็นการเล็งแบบธรรมดานะผมถ้าเราคลิกค้างนะผมมันก็จะซูมเข้าแบบนี้ระบบการดีดของปืนนะผมเออ โคตร <laughs> โคตรทางการอะระบบทางดีดเฮ้ยระบบปืนดีดนะผมมันก็ดีดไม่มากนะผมเวลาเรายิงก็ประมาณนี้ อันนี้คือ <laughs> ไม่ดึงกระสุนลงเลยนะผมแต่ถ้าเป็นปืน อ่าธรรมดานะผมพวกปืนกลเบาอะไรประมาณ submachine นะผม ก็จะเบามากนะผมนี่ผมสำหรับการยิงนะผมสำหรับปืนพวกอ่าที่มันหาง่ายๆนะผมมันก็จะ อ่ะระบบการดีดมันก็ไม่แรงนะผมอันนี้คือปืนหายากอยู่พอสมควรนะผมปืนบอกนี้ มันคือปืน อ่าถ้าพูดภาษาไทยก็คือปืนกลหนักนะผมส่วนไอ้พวกเอ่อไอ้พวกนี้นะผมไอ้พวกนี้ <laughs> ไอ้พวกนี้ยังไงวะไอ้พวกนี้ผมเป็นปืนกลเบานะผม อ่ะเห็นไหม อ่านะผมต่อไปนะผมระบบการแปลงร่างนะผมให้กด X นะผมเห็นไหมเห็นตรงกลางจอข้างล่างไหมนะผมถ้ามันสามารถกดได้ก็คือเรากด X นะผมมันก็แปลงร่าง ในการแปลงร่างผมต้องใช้โซประมาณหนึ่งร้อยนะผมสำหรับตัวละคร ตัวนี้นะผมเห็นไหมมุมขวาล่างนะฮะขวาล่างสุดเลย มันก็จะมีบอกว่าเอ่อ เรามีโซเท่าไหร่ครับผมสำหรับโซนะผมถ้าเราต้องการหาก็คือเราต้องยิงคนให้ได้หรือไปทุบทำลายรูปปั้นของศพศัตรูนะครับผมถ้าให้ง่ายก็คือไปบวกนั่นแหละครับผม แล้วก็มียันด้วยนะผมทางขวาคืออ่ายันที่เราเอามานะผมสำหรับการใช้ยันนะผมเออระบบแปลงร่างเดี๋ยวเอาไว้ก่อนสำหรับการใช้ยันก็คือกดแอดค้างนะผมแล้วก็เลือกยันที่เราจะใช้เลยนะผมตอนนี้ผมก็เอาแท็บจัมมานะผมก็คือการเอาลงพื้นแบบนี้ นี่แบบนี้แล้วก็สำหรับเนี่ยสำหรับคนที่วิ่งเข้ามาใกล้หรือ ศัตรูวิ่งเข้ามาผมมันก็จะจัมแบบนี้นะผมจัมสูงอ่ะ ไว้สำหรับปีนหลังคาบ้านนะผมแล้วก็ยันที่สองนะผมก็คืออ่าบราวน์โน้ตนะผมก็คือทำให้เกิดเสียงนั่นเองนะผมแต่ส่วนตัวผมจะไม่ทำนะคือผมกลัวลิขสิทธิ์นะผม เอาผมระบบต่อมาก็คือแปลงร่างนะผมในที่สุดเราก็มาถึงแปลงร่างนะผมแล้วเรากด X นะผม นี่ก็ประมาณนี้ผมแล้วก็จะเป็น เอ่อเหมือน เหมือนอะไรนะคิงคองอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราตบแรงด้วยนะผมเนี่ยตบแบบเนี้ย สามารถตบแรงนะผม เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ผมจะบอกว่าสามารถตบคนล้มในสองหมัดได้นะผม เนี่ยแล้วก็มีการ cooldown ด้วยนะผมอ่ะสำหรับใครที่อยากเอ่อเล่นลูกเล่นวิทยุนะผมก็กด add เหมือนเดิมแล้วก็มาที่ boombox นะผมหรือกดลิงก์ผมก็ได้แล้วก็กดตรงนี้นะผม แล้วผมก็จะมีเพลงนะผมเลขเก้าก็คือปิดเปิดนะผมตั้งง่ายๆนะแล้วก็ เอฟ แปด คือเลือกเพลงได้นะผม เนี่ยเพลงเนี้ยโอ้โหโคตรมันอย่าบอกเลยว่าเวลาบวกกันอะเปิดเพลงนี้อื้อหือโดนยิงตายห่าเลยครับผมเพราะศัตรูได้ยินเสียงไงเราไงเออประมาณนั้นสำหรับตัวอื่นก็ผมยังไม่สาธิตนะผมอ่ะวันนี้ผมก็มีการอธิบายเพียงเท่านี้นะผมสอนเพียงเท่านี้นะผมสำหรับใครที่งงหรืออยากเล่นเกมนี้ก็สอบถามได้นะผมว่างงอะไรเอ่อทำ แบบไหนยังไงก็เม้นได้นะผมสำหรับวันนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมโอเคฝากติดตามด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะผมโอเคสวัสดีครับผมเจอกันใหม่